สวัสดีครับพวกขวัญสบายสไตล์ชนบทพี่น้อง วันนี้มาสูบปลาหน้าฝนพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีปลามากน้อยแค่ไหนเด้อ <coughs> เนี่ยเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับผม อยู่หลังบ้าน ของพ่อครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีปลามากน้อยแค่ไหนเนาะเดี๋ยวตอนเที่ยง โอเคครับผมรอติดตามด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญสบายสไตล์ชนบท นะครับผม คลองเล็กๆนะครับคลองไส้ไก่หลังบ้านครับผม <laughs> จะมาดูว่ามีปลามากน้อยแค่ไหนสูบปลาหน้าฝนครับไม่รู้ครับมาตอนช่วงฝนตกมันขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับจะเหลือ มากน้อยแค่ไหนครับปีกว่านะครับเนี่ย โอเคครับรอติดตามผลงานครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วนินมาแล้วนินมาแล้วนินเล็กปลานินเล็กมาแล้ว เยอะมากครับพี่น้องมีแต่ปลาซิวไข่อ่ะพี่น้อง มีตัวอ้วนเลย นินใหญ่นินใหญ่พี่น้องนินใหญ่ไปละไปละนินใหญ่ไปละโอ้โอ้โอ้ นิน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  น่านินมาแล้ว อร่อยเมียนจับไตร
จับมาเต้จับแรงจ่อ
<laughs> โอ้นั่นปลาในตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้
เรียบแล้วว่ะ จับแค่นี้มันจับ
โอ้ตรา ในอีกตัวครับ โอ้ปลาในอีกตัวครับโอ้ปลาตะเพียน ตะเพียนพี่น้องตะเพียน เอาละเอาละ เรียบร้อย ดาลือสเมานะ ถ้าผมลงก็ไม่มีใครถ่ายคลิปพี่น้อง <laughs> อู้ อันนั้นปลาอะไรแล้วครับ โอ้ ในอีกตัวครับ ตัวใหญ่ครับผม
จับตัวเดียว
<laughs> พอได้ต้มอยู่ครับพี่น้อง น่า นิลอีกตัวครับผม โอ้ จะจับปลาสองมือ เอา โอ้ จับปลาสองมือ <laughs> นั่น นิลอีกตัวครับผม พอแล้ว ปิดไปเถอะ พอเฮ้ย บะเต้ ค่อยๆ จับหนูเฮ้ย มาดี ตะวิออน ปิดแล้ว อาทน จบซาได้จับได้ชมด้วยสัน บารา น้ำอะไร ได้มาเรื่อยๆ พี่น้อง เอา ไปละ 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 จับละ ฮึบ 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 นั่นไง มาอีกตัวแล้วครับผม หวานเจี๊ยบ <laughs> ทุนเดินเรื่อยๆ นี่เป็นทางขมเมาได้นะ ทางขมเมา โยมมาได้อะไรทางขมเมา พอแล้ว พอแล้ว บะเต้ มันโหเต้ ตึงเต็กมันเลิงนี่
มันหมดเต้ มาทางต้องรถทาง
นู่นว่าทนอยู่มาได้เฮ้ย
น่ะ โทนรู้มาโทน
โทนทางนี่น้อง ข้างๆ ทางขมเมา
จับเตรียมเกิด
จับไตรมานะประตู
กลายไตรมุดใด
พูดเลย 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 จับเลยสิ
ត្រោះហើយ អាថងខ្មៅនោះ នោះ ទៅឯង
ថងធំណាស់ណៃ
អី ថងទូចខ្មៅនោះ ណាទឹកចាក់ទឹកចេញមក นี่ ปลาใน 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 ยังไม่เจอตะเพียนเลยเนาะ
ตะเพียนเจอเถอะไม่
นี่
จับได้ร้อยเหมือน
นู่นเฮ้ย นี่ นี่ มีแต่ปลาเลยพี่น้องนี่
ได้แล้วนี่
นี่ เอา
นี่ควัน
อาด มาพี่น้องมาตามมาพี่น้อง นี่ปลาเป็นฝูงเลยพี่น้อง
เปลี่ยนหน้าแต่นี้ละมาลังยางมาของ
นี่ นี่โอ้นินนินนินครับนี่ นิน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  นี่พี่น้อง โอ้
โอ้แนงงูตัวปัด
นู่นนี่ไง
ตีร้อยอนุโลมเคยใช่
โอ้
นะ
โอ้ยเคยนดเองทางขมเมาสีขมเมาสีฟ้านะ
ทางที่ฟ้าแต่จากตึกใจว่าน้องก๊อกน้องก๊อกนะ
ทำกระทั่งมันเคย
ทางน้องก๊อก
เดี๋ยวทุ่มละปีว่าเวียมคืน
<laughs>
ที่น้อยจรันรวดเตอจับยากไป
นี่
บ้านว่าคือติดบ้านที่แต่ติด
กูเวียมเตือน นี่เคย ปฏิจรันครั้งนี้ยิ่งจะจับยากนู่น
ปลานินนี่ โอ้โหเห็นไหมฮะ
เห็นไหม
พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนี่ ปลานินทั้งนั้นนี่โอ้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 
ตัดเชือกแหนง ตัดเชือกแหนงปันดาไฮดรอลิกเรือมันเนียมแหนง แต่มันว่าอายันกับมืออายันสตาร์ทเชือกแหนง
ตัดเชือกไผ่แต่ตามคุยเต้
ตู้ นายแต่มาน
Harus sim เกิน
เฮ้ยตู้นี่ไงนี่
นี่มัน
อันจะมือปนงานเอาอะไรอ่ะตู้นี้บาจับบ้านโอเคอัน
เอาโยมาตู้นี่บานแต่พี่เริ่มแรงกัน
อยู่กับตู้มันก็อะไร
โอ้เฮ้บาด
โน่โน่โน่ให้มันต้องพก
มาที่ ที่เจริญแต่ร่ำเลยสนุก
เอาโชว์เมื่อเอา
เอาจดเจร
นี่นินครับนิน ได้อยู่ครับผม5 ถึง 6 โลประมาณนี้แหละ 6-7 โลครับ ยังไง โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ